มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บ้านสี่เสาป๋าเปรม เกือบ สี่สิบ ปีที่ป๋าเปรม พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ อดีตประธานองคมนตรี และรัฐบุรุษ พำนักในบ้านสี่เสาเทเวศตั้งแต่สมัยที่เป็นผบทบ จนถึงนายกรัฐมนตรีและก้าวมาสู่ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะคะ บ้านในตำนานหลังนี้ได้ผ่านเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่สำคัญมามากมาย พร้อมกับตัวท่าน จนจบวาระสุดท้ายในชีวิตที่ได้จากไปพร้อมกัน เหลือไว้เพียงความทรงจำแล้วก็บันทึกเป็นประวัติศาสตร์ค่ะ โดยบ้านสี่เสาเทเวศนะคะ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ถนนศรีอยุธยาเขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ซึ่งเคยเป็นที่พักทั้งของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ อดีตนายก แล้วก็พลเอกเปรมติณสูลานนท์ อดีตประธานองคมนตรีและก็รัฐบุรุษนะคะ และหลังจากคืนให้กองทัพบกส่งต่อให้สำนักพระราชวัง ปัจจุบันได้ให้เจ้าหน้าที่เข้ามารื้อถอนแล้วบางส่วน โดยมีเครื่องจักรกลขนาดใหญ่กำลังรื้อถอนบ้านพักในส่วนที่เป็นปูนค่ะ ขณะที่หน้าบ้านที่เคยเป็นป้อมรักษาการได้ถูกทุบไปแล้วเช่นกัน เหลือเพียงเศษหินเศษปูนเป็นกองๆ ส่วนบริเวณหลังบ้านมีเครื่องจักรขนาดใหญ่กำลังทำงาน แต่บริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่นั้น ยังไม่มีการตัดหรือว่ารื้อถอนกำแพงบ้านออกไปนะคะ เหลือไว้แต่เพียงความทรงจำของถนนสายอำนาจของทางการเมืองการทหาร ถือเป็นการปิดฉากบ้านสี่เสาอย่างสมบูรณ์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ